สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบกันอีกแล้วกับช่องสาวไหม Channel เนาะมื้อนี้สมัยพาทุกคนออกมาไฮ่มานามื้อนี้สิมาตีข้าวเจ้าพี่น้องเอ้ยวิธีเอาข้าวเจ้าเฮากะ สิฟาดข้าวเอาเนาะเฮ็ดแบบวิธีดั้งเดิมพี่น้อง เฮ็ดแบบวิธีดั้งเดิมแม่เฒ่าสอนลูกเขยฟาดข้าวพี่น้อง ลูกเขยยุคใหม่เนาะเฮ็ดเวียกบ่เป็น ลูกเขย2022 <laughs> ให้แม่เฒ่าสอนเฮ็ดเวียก อันนี้ก็สิเป็นวิธีฟาดข้าวแบบดั้งเดิมเนาะพี่น้องเนาะ
เอาออกสองแผ่
แบบว่าบ่อยากให้มันปนหั้นนะพี่น้อง ที่จริงก็ ถามว่าปั่นใส่รถได้บ่ให้รถเพิ่นปั่นให้ก็ได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าข้าวเจ้าของเรามันบ่หลายหั้นนะพี่น้องมันพอกระเทินเนาะ ก็เลยว่าสิฟาดเอาแบบนี้เนาะ ฟาดข้าวแบบ รู้สึกว่าย้อนยุคแรงอีหลีได้เพราะว่าบ่ค่อยเห็นผู้ใดเฮ็ดแล้วนะพี่น้องแบบนี้นะ
โอ้
บ่ค่อยมีไผเฮ็ดแล้วเนาะ
เอาตังมาเต้นเด้อ
บางคนก็เขาเจ้าเอาข้าวปลูกเขาก็ยังเอารถปั่นเอาพี่น้อง
เบิ้ล
แต่ว่าอันนี้ เราบ่อยากให้มันปนหั้นนะ แล้วก็มันบ่หลายพร้อมพี่น้องเอ้ยพอกระเทินเนาะก็เลยว่าฟาดเอาซะ จักหน่อยเราก็สิฟาดให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันเนาะอันนี้ให้บ่าวพรหมมาเพิ่นฟาดผู้เดียวไปก่อน
ยัง
ปีหน้ามาทางนี้ติ
ตีเฮงๆไงจัก4-5 บาทคนจังตีน เขามาก้างมัน
<laughs> เขาจับสองมือแล้วก็ง้างออกก็ว่าไผสิจับรวมกันแนวนะ
โอ้ย
เออมันก็หล่นง่ายอยู่ได้แหละเนาะ
แว่นใส่เป็น
ผาด3 บาท4 บาทก็สิเบิดแหละ หั้นน่ะ มันก็หล่นง่ายอีหลีเดะ
ทะเลแพ้นะ ถ่ายก็ได้
บ่ร้อน แต่ข้าวยังน้อยแต่กี้เห็นแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เพิ่นฟาดเนาะ สมัยอั่นปู่ย่าตายายเราพู้นแหละพี่น้องเพิ่นมักพากันเฮ็ดแบบนี้เนาะแต่ว่าซุมื้อนี้นั้นเซาแล้วพี่น้องเอ้ย ส่วนหลายเพิ่นบ่นิยมเฮ็ดแบบนี้เนาะ คันสิบ่ใส่ข้าวเจ้าผัดยากพี่น้องเอ้ยคันใส่แล้วแล้วก็ได้ยากเมี้ยนคือจั่งซี้แหละเนาะ
คือว่ามันเสียมันแถวทางได้จะมันเสียก็มัน เกลือเนาะ มันห้าก็ต้น
ข้าวแซ่บข้าวแซ่บก็เฮ็ดยากแหน่หน่อยหนึ่ง
เขาสิเฮ็ดแบบกระซุ่มบ่มีตีนเลยแหละ ใส่ก็ยังเหลือมันใส่ตายอีหยัง ได้ติมมาหาผู้ใหญ่ก็ว่าใจบ่มีตัวใส่
โอ้
อู้โค้งไกลขนาด
เออเอามาไหม มันเป็นก็คือกัน
บ่าวพ่อมาเพิ่นว่ากองข้าวซ้ำนี่เพิ่นพาดผู้เดียวก็ได้ แม่นบ่
บ่
<laughs> ไว้ปะโทอันปฏิเสธ <laughs> เด้ทางตารางก็ยังอยู่พี่น้อง
โอ้ยันมัน เหี่ย
มันบ่เหียดอก
มันเหี่ยจัง
พยายามให้มันส่ง
อยู่ไร่อยู่นาพี่น้อง ลมวอยวอย ของมาผ่านเอาข้าวเจ้า แต่เก่าสิเห็นตั้งแต่เพิ่นเอาข้าวปลูกเนาะแบบนี้
อย่างเดิม
โชว์พาวเวอร์เบิ่งดูนะผาดเบิดผู้เดียวนี่กองนี่คันให้ผาดแท้ๆผาดแล้วบ่เจ้าวะแล้วบ่
แล้ว
เว้าดังๆแล้วบ่
แล้ว
เออคันแล้วได้ผาดผู้เดียว <laughs>
เอาใช้ข้างหน้า ห่างใช้สิกินเนี่ยค่ะห่าง
สิรอดอยู่บ่น้อ
เอาอันนี้มาข้างหลังพี่เออ
<laughs>
ตัวนี้มันอ่อนแล้ว
ลูกเคยกับลูกเคยอัน
ตัวนี้
ลูกเคยยุคใหม่พี่น้อง จักอัน
ตัวนี้หางมันบ่ทันอ่อน
บ่เคยเฮ็ดซ้ำบ่จักเนาะแนวนี้
อ่อนนะฟัง
อีพ่อ
เคยข้อย ผาดอยู่มื้อก่อนนะผาดข้าวปลูก
มันน่าจะข้างข้าง
เขาเอิ้นบ้านเจ้าเอิ้นไม้หยังอันนี้
โอ้ข่อยสิฮู้
<laughs> ยืนอยู่พี่
แห้งนะกว่า มันบ่โดนย้อนได้เห็นค่ะ พงมันก็ปิ้วไปมันก็ออกเฉยง มันพงออกเฉยงมันก็ลบคืน
โอ้ยยังมามัดรวม
มันรวมกระสอบเขา
มัดเขา มัดเขาบกแว้นน่ะบ่ได้แน่นบ่ได้ เอาอยู่ว่าตัวมันปน
เหยียบเอานะเขาปลูกหันจังเอาน้ำมันก็มันยังมืดผลจังเหยียบเอาพาโยด
แว้นมัดเขาแห้งกลัววิธีใส่เขาก็ใส่แบบนี้พี่น้อง
อืม บ่แม่น <laughs>
จับติดขา งัดไปแนวนี้
อืม อืม
แล้วก็จับแบบนี้เนาะ
อืม
แล้วก็เหยียบให้มันหักแบบนี้บ่
อืมหักข้อมันเพิ่นว่ะ เออนั่นแหละหักข้อ
จับแบบนี้นะ
อืม
เบิ่งวิธีจับกระต่างกันแล้วพี่น้อง โอ้ละลายเลย
งานนี้เฒ่าแม่รับหน้าที่เป็นตากล้องพี่น้องเอ้ยลองจับกล้องให้ลูกสาวเป็นครั้งแรกเนาะถ้าว่าภาพบ่ชัดเจนหรือว่าอิหยังก็ขอโทษขออภัย
ถ้าลูกเฮ็ดข้าวโบราณ ว่าบัดหมดทำ หมดยกพอยกแม่แล้วเขาสิบ่ฮู้ <laughs> แอบเขา เฮ็ดข้าวปลูกลูกแง้วคันถ้าข้าวป้นน่ะให้เฮ็ดเอาแนวนี้ เลือกข้าวป้นออกแล้วก็ เลือกข้าวปุ้นออกก็เฮ็ดจั่งใด
ก็มาพาด
อืม พาดข้าวอันข้าวปุ้นน่ะก็ว่าต่างหากบ่หรือว่า
เอาไว้ต่างหาก
อืม อืม
คันเฮาสิเอาผาดอัน ร่วมกันแบบเวลาปั่นใส่รถนั่นพี่น้องเอ้ยถ้าย้านมันปนในหัวผาดเนาะ
นั่นแล้ว
ก็เลยมาเลือกเอาแล้วก็ผาดแบบนี้อีก
ดูแท้
อืม
อันนี้เอิ้นว่าวิธีผาดข้าวแบบดั้งเดิมพี่น้อง
อืม แต่ข้าวแต่พ่อแต่แม่แต่ปู่สังกะสาย่าสังกะสีพาเฮ็ดแนวนี้ ได้ข้าวร้อยข้าวพันก็เฮ็ดแบบนี้
พอแล้วเนาะสำนี้ตอน
เบิ่งให้แล้ว
โอ้ยร้อนจน
อืม
มากสละ
พาดให้มัน อืม อืม เฮ็ดอันนั้นแล้ว เบิ่งเด้อในบ่อนนั้นเชือกหัดหันยานมันมีห่วงเขาอยู่นะหัน บัดสิทิ่มพรได้แล้วก็ให้เบิ่ง
ตีแห้งคนออก
ที่บ่แห้งมันได้สิออก
ปล่อยไหลก็ตีคือคอย
<laughs>
พี่น้องสำหรับคลิปผาดข่าวกับสมัยก็สิขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราสิไปผาดข่าวต่ออีกเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะเอาไว้พบกันคลิปหน้าขอบใจพี่ๆน้องๆหมู่ทุกคนที่กดเข้ามาเบิ่งคลิปของสมัยเนาะในรายการฝากทุกคนกดติดตามเป็นกำลังใจให้สมัยแหน่เด้อบ๊ายบาย